ติวเตอร์จะไปไหนครับ
ไปซื้อหมูปิ้ง
<laughs> โอเค ไปเลย วิ่งไปไหนครับ
ไปซื้อหมูปิ้งอะ
เหรอซื้อกี่ไม้ดี
ซื้อสองไม้
ข้าวเหนียวด้วยไหม
ข้าวเหนียวด้วย
โอ้ข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวสองอัน
มันใกล้ถึงหรือยังอะ
อีกตั้งไกลเลยหนู กว่าจะถึงอ่ะ
เอาไป ไปต่อ เอากี่ไม้ลูก สี่ไม้นะครับ ทำภารกิจหมูย่างเสร็จไหม หมูปิ้งเสร็จไหม
ไปจะทำหมูปิ้ง ไปซื้อน้ำ
ได้ไหม ได้ไหมเนี่ยหมูปิ้งอ่ะ
ได้หมูปิ้ง
ไหน
หมูปิ้งดีนะพี่ยังขายไม่หมด ยังไม่หมด
Time to speed build some minifigs. Come into the park, enjoy these rides, and we can
ได้กินหรือยัง
chain. But while these customers enjoy the rides, we need to keep making
อร่อย
เหรอรีวิวหมูปิ้งเราหน่อยสิหมูปิ้งเราเป็นไงบ้าง
น่าอร่อย
ไหนยังไงเวลากินกินยังไง
eight different seats that can go up and down. And to make it go up and down, I'm bringing
เยี่ยมไหม
because I ran out of motors. It's time to torture these.
กดแชร์กดติดตามให้ติวเตอร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย